สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ข้าพเจ้านายฐาปกิจ ทาทุลี ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนบ้านนาฝายนาโพ จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ปัจจุบันได้รับมอบหมายให้ทำการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ และต้านทุจริตตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม สภาพบริบทโรงเรียนบ้านนาฝายนาโพ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบ คน สำหรับวิชาที่ใช้ในการสอนคือวิชาสังคมศึกษา รหัสวิชา ส สองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง สาระภูมิศาสตร์ เรื่องที่สอนคือ ภัยพิบัติธรรมชาติรอบตัว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับ ในปัจจุบันยุคของภาวะโลกร้อนได้สิ้นสุดลงแล้ว และมาถึงภาวะโลกเดือด ทั่วโลกต้องประสบพบเจอกับภัยพิบัติธรรมชาติที่เริ่มรุนแรงมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เป็นอีกหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าโลกรวน ซึ่งส่งผลให้เกิดภัยพิบัติธรรมชาติชนิดต่างๆ เพิ่มบ่อยขึ้นทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศไทย ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ล้วนแต่เกิดภัยพิบัติธรรมชาติอยู่บ่อยครั้ง ยกตัวอย่างเช่น เหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากในภาคเหนือ และน้ำท่วมในภาคอีสานในหลายจังหวัดเป็นต้น โดยจังหวัดขอนแก่นก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ได้ประสบพบเจอภัยพิบัติธรรมชาติ อย่างเช่น วาตภัย และอุทกภัยอยู่บ่อยครั้ง รวมไปถึงชุมชนโรงเรียนบ้านนาฝายนาโพ ก็ได้พบเจอเหตุการณ์วาตภัยในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา รวมไปถึงอยู่ห่างจากเขื่อนอุบลรัตน์ประมาณ สิบ กิโลเมตรเท่านั้น แสดงให้เห็นถึงสภาพบริบทของนักเรียนที่มีโอกาสพบเจอภัยพิบัติธรรมชาติตลอดเวลา และมีความเสี่ยงที่จะพบเจอภัยพิบัติธรรมชาติเป็นอย่างมาก ประกอบกับการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เป็นวิชาที่มีเนื้อหาค่อนข้างเยอะมาก แต่ยังไม่สามารถทำให้ผู้เรียนเผชิญสถานการณ์และแก้ปัญหาในชีวิตได้ ผู้เรียนขาดการสร้างและเชื่อมโยงองค์ความรู้ออกไปสู่ชีวิตจริงด้วยตนเอง ผู้เรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถนำกระบวนการเรียนรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการแก้ปัญหาและดำเนินชีวิตประจำวันได้ ซึ่งจากการแลกเปลี่ยนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ที่ผ่านมา ยังพบว่ามีนักเรียนจำนวนมากที่ยังไม่สามารถรับมือกับภัยพิบัติธรรมชาติ และแก้ปัญหาสถานการณ์ได้ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเกิดเหตุวาตภัยในโรงเรียน แต่มีนักเรียนจำนวนมากที่ยังไม่สามารถรับมือและแก้ไขปัญหาสถานการณ์ เวลาพบเจอสถานการณ์จริงได้ ข้าพเจ้าได้นำปัญหาที่พบเข้าสู่กระบวนการ พี แอล ซี และได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับรูปแบบการสอน ที่สามารถส่งเสริมประสิทธิภาพของผู้เรียน และสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ ข้าพเจ้าจึงได้ออกแบบการเรียนรู้เชิง Active Learning โดยใช้รูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้หรือ ห้า อี เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยมี ห้า ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นสร้างความสนใจ ข้าพเจ้าได้เปิดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับภัยพิบัติธรรมชาติรอบตัวให้นักเรียนได้ดู เพื่อกระตุ้นความสนใจ มีการถามคำถามเพื่อตรวจสอบความรู้เดิม และเชื่อมโยงเข้าสู่หัวข้อที่จะเรียนในวันนี้ เป็นการแสดงให้นักเรียนเห็นว่าภัยพิบัติธรรมชาติมีอยู่รอบๆตัว และมีโอกาสเกิดขึ้น กับนักเรียนและคนใกล้ตัว พร้อมชี้ให้เห็นว่านักเรียนทุกคนรู้จักภัยพิบัติธรรมชาติเป็นอย่างดี แต่มีแค่บางส่วนเท่านั้นที่สามารถรับมือและแก้ไขปัญหาได้เมื่อพบเจอสถานการณ์จริง จึงเป็นที่มาของหัวข้อการเรียนในวันนี้ ขั้นที่สอง สำรวจและค้นหา ข้าพเจ้าให้นักเรียนนั่งตามกลุ่มแบบคละความสามารถ เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือในการทำงาน และร่วมกันสืบค้นข้อมูลในหัวข้อภัยพิบัติที่ได้รับมอบหมาย จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น ใบความรู้ หนังสือเรียน อินเทอร์เน็ต ขั้นที่สาม อธิบายและลงข้อสรุป ข้าพเจ้าให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันอภิปรายถึงองค์ความรู้ที่ได้จากการสืบค้นจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และนำมาสรุปองค์ความรู้ และทำในใบกิจกรรมกลุ่ม และให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนำความรู้ที่ได้จากใบกิจกรรม ไปต่อยอดเขียนลงในกระดาษปรูฟในรูปแบบที่ให้อิสระแก่นักเรียนแต่ละกลุ่มในการเลือกรูปแบบในการทำ โดยมีครูคอยให้คำแนะนำและชี้แนะในการจัดทำกระดาษปรูฟ ขั้นที่สี่ ขยายความรู้ ข้าพเจ้าให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานของกลุ่มตัวเอง โดยครูและนักเรียนร่วมกันให้ข้อเสนอแนะและข้อคิดเห็นเพิ่มเติม ให้แต่ละกลุ่มนำไปพัฒนาในครั้งต่อไป พร้อมทั้งอธิบายเนื้อหาเพิ่มเติม เพื่อต่อยอดความรู้เดิมของนักเรียน และทำให้นักเรียนเกิดความรู้ในมุมมองที่กว้างขึ้นกว่าเดิม ขั้นที่ห้า ประเมิน ข้าพเจ้าได้ประเมินการเรียนรู้ด้วยกระบวนการต่างๆ เช่น ให้นักเรียนได้เป็นผู้ประเมินกันเอง โดยให้แต่ละคนนำสติกเกอร์รูปหัวใจไปติดกลุ่มอื่นๆที่ไม่ใช่กลุ่มตัวเองที่คิดว่ามีผลงาน และการนำเสนอดีที่สุด โดยกลุ่มที่ได้รับหัวใจมากที่สุดจะได้รับรางวัลจากครู เป็นการให้รางวัลสำหรับคนที่ทำผลงานได้ดี และเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนกลุ่มอื่นได้พัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะได้สามารถพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ และการประเมินจากครู โดยการให้นักเรียนทุกคนเขียนถึงประโยชน์และความสำคัญของการรับมือภัยพิบัติธรรมชาติ ลงในกระดาษโพสต์อิทเพื่อเป็นการประเมินถึงความรู้ ความสำคัญและประโยชน์ที่เรียนที่ผ่านมาว่าสามารถนำไปใช้ทำอะไรได้บ้าง และมีการถามคำถามเพื่อประเมินถึงความรู้ในหัวข้อต่างๆ ที่ได้เรียนในวันนี้ จากการวัดและประเมินผลผ่านแบบประเมินผลงานกลุ่ม แบบประเมินใบกิจกรรมกลุ่ม และแบบประเมินคำตอบเรื่องภัยพิบัติธรรมชาติรอบตัว พบว่านักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมิน และเป็นไปตามจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้งหมด แสดงให้เห็นว่านักเรียนสามารถอธิบายลักษณะภัยพิบัติธรรมชาติ และบอกวิธีการรับมือเมื่อเจอภัยพิบัติธรรมชาติรอบตัว วิเคราะห์สาเหตุและผลกระทบของภัยพิบัติธรรมชาติรอบตัว สามารถแก้ไขปัญหาเมื่อเจอภัยพิบัติธรรมชาติรอบตัว ตระหนักและเห็นถึงประโยชน์และความสำคัญของการรับมือภัยพิบัติธรรมชาติรอบตัวได้ อีกทั้งจากการวัดและประเมินผลผ่านแบบประเมินผลสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และแบบประเมินผลคุณลักษณะอันพึงประสงค์พบว่านักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์รวมทั้งสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียนทั้งหมด แสดงให้เห็นว่านักเรียนมีความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด พร้อมทั้งยังมีวินัย มีความใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงาน เป็นผลมาจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีรูปแบบและขั้นตอนที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกระบวนการต่างๆ เช่น การทำงานกลุ่ม การวางแผนแก้ปัญหา และการทำงานร่วมกัน การนำเสนอผลงาน การสืบค้นข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เป็นต้น ซึ่งจะเห็นได้ว่ากระบวนการเรียนรู้ในขั้นตอนต่างๆ ล้วนเน้นที่ผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีครูคอยชี้แนะ และให้คำแนะนำอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนบรรลุทั้งวัตถุประสงค์ สมสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกข้อ ขอบคุณครับ